ในวงการรถยนต์จากยุคปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ รถส่วนใหญ่ต่างมุ่งเน้นดีไซน์ที่ล้ำยุค และเสนอแนวคิดใหม่ๆ ที่กล้าท้าทายตลาดรถยนต์ในขณะนั้น อีกหนึ่งในรถที่สะท้อนจินตนาการได้ชัดเจนที่สุดคือ Mitsubishi RVR Concept จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ที่เปิดตัวในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ครั้งที่ ยี่สิบแปด ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น Mitsubishi RVR Concept ถูกสร้างขึ้นภายใต้แนวคิดที่ว่า Recreation Vehicle Runner หรือเรียกสั้นๆ RVR เพื่อเป็นรถแนว Recreation ขับเคลื่อน สี่ ล้อที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ในยุคนั้น โดยเฉพาะกลุ่มที่รักการเดินทาง ท่องเที่ยว และกิจกรรมกลางแจ้ง อย่างแคมปิ้งหรือขับเล่นบนชายหาด ตัวถังรถมาในสไตล์เปิดโล่งแบบไม่มีหลังคา ไม่มีประตูแบบดั้งเดิม แต่เปลี่ยนเป็นโครงเหล็กเปิดโล่งรอบคัน ประกอบกับการออกแบบภายในให้สามารถกันน้ำได้ทำให้รถคันนี้สามารถลุยได้ทั้งชายฝั่ง ป่า หรือภูเขาอย่างไม่ต้องกังวล